เมื่อพระเจ้าตากสินสิ้นพระชน ทุกอย่างควรจะจบ แต่เปล่าเลย ในเงามืดของแผ่นดินใต้มีอีกหนึ่งขุนศึกที่ไม่ยอมรับราชวงศ์ใหม่ เขาคือเจ้านครศรีธรรมราช ผู้กล้าหาญหรือทรราช เจ้านครหรือ เจ้าพระยานครศรีธรรมราช เป็นขุนนางท้องถิ่นผู้ภักดีต่อพระเจ้าตาก ในยุคที่อยุธยาเพิ่งล่ม เขาคือหนึ่งในผู้รวมกอบกู้แผ่นดิน ได้รับความไว้วางใจให้ครองนครศรีธรรมราชเมืองศูนย์กลางของภาคใต้ เขาปกครองด้วยอำนาจเด็ดขาดมีไพร่พลมาก และมองพระเจ้าตากเป็นเจ้าเหนือหัวแต่เพียงผู้เดียว ปี 2325 พระเจ้าตากสินสิ้นพระชน พระยาจักรีขึ้นเป็นรัชกาลที่หนึ่งสถาปนาราชวงศ์จักรี เจ้านครปฏิเสธอำนาจใหม่ทันที เขามองว่านี่ไม่ใช่การสืบราชสมบัติ แต่มันคือรัฐประหาร ขุนนางภาคใต้หลายคนเริ่มกระซิบ หรือเจ้านครจะขึ้นเป็นกษัตริย์ใหม่แทนที่พระเจ้าตาก ปี 2328 เจ้านครรวบรวมไพร่พลหลายพันนาย ประกาศต่อต้านอำนาจจากกรุงเทพ เป้าหมายของเขาคือเข้าตีกรุงรัตนโกสินทร์ แต่รัชกาลที่หนึ่งไม่ประมาท ส่งกองทัพใหญ่นำโดยพระยาราชสุภาวดี ออกปราบปรามก่อนกองทัพใต้จะถึงเมืองหลวง สงครามจบลงที่เมืองไชยา เจ้านครศรีธรรมราชพ่ายแพ้ถูกจับตัวและประหารชีวิต เจ้านครไม่เคยทรยศพระเจ้าตาก เขาทรยศต่อระบบที่เขาไม่ยอมรับ การกบฏของเขาคือบททดสอบแรกของราชวงศ์จักรี และเป็นเสียงสะท้อนของผู้ภักดี ที่ดับสูญใต้เงาอำนาจใหม่ กบฏเจ้านคร อาจเป็นเพียงจุดเล็กในหน้าประวัติศาสตร์ แต่คือเสียงสุดท้ายของแผ่นดินธนบุรีที่ยังไม่ยอมเงียบ